แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะ ก็ฟูๆนะคะ แล้วก็ไม่ร่วนมากนะคะ แต่เขาก็จะแน่นนิดนึงนะคะ ตามประสาแป้งโฮลวีตนะคะ เพราะปกติแป้งโฮลวีตเขาจะแน่นแล้วก็ร่วนอยู่แล้วนะคะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะผสมแป้งนะคะ แป้งโฮลวีตนะคะ กับข้าวโอ๊ต แล้วก็ผงฟูนะคะ เข้าด้วยกัน จากนั้นนะคะ ในอ่างผสมนะคะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ เกลือค่ะ นม น้ำผึ้งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเนยละลายหรือน้ำมันพืชนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ ใช้มือนวดเลยค่ะ ใช้เวลาผสมแค่ประมาณ1นาทีนะคะ รีดให้หนาประมาณนี้นะคะ ประมาณ2เซนนะคะ จากนั้นใช้ที่ตัดค่ะ กดลงไปทีเดียวนะคะ ให้ขาดนะคะ ยกไปวางบนถาดอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ทาด้วยนมนะคะ ด้านบน นำเข้าอบเลยค่ะ อบสุกแล้วนะคะ ทาด้วยเนยนะคะ ด้านหน้านะคะ จะได้เงาสวย ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะ ก็ฟูๆนะคะ แล้วก็ไม่ร่วนมากนะคะ แต่เขาก็จะแน่นนิดนึงนะคะ ตามประสาแป้งโฮลวีตนะคะ เพราะปกติแป้งโฮลวีตเขาจะแน่นแล้วก็ร่วนอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ